สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของการอธิบายสรุปเนื้อหากฎหมายทรัพย์นะครับ ในชั้นเนติบัณฑิตภาคที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นข้อแรกของการสอบเนติบัณฑิตครับ ถ้าใครยังไม่ได้ ฟัง คลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับวิธีการเรียนกฎหมายทำอย่างไรเรียนกฎหมายให้ได้เรื่องนะครับ ก็ ย้อนกลับไปฟังก่อนนะครับ เพราะว่า คลิปนั้นสำคัญมากๆนะครับ ในการเริ่มต้นเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนกฎหมายหรือว่าเรียนสิ่งอื่นๆนะครับ และถ้าเกิดใครสามารถที่จะทำตามอย่างที่ผมบอกได้เนี่ย มันก็จะช่วยย่นย่อเวลาให้คุณแล้วก็ย่นย่อความสำเร็จให้กับตัวคุณได้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะทำเป็น playlist ไว้นะครับ ในเรื่องของ กฎหมายเรื่องทรัพย์นะครับ ก็เดี๋ยวทุกสัปดาห์นะครับ ผมจะมาอัพคลิปรวมทั้งวิชาอื่นด้วยนะครับ แต่ จะทยอยนะครับ ไม่ได้ลงพร้อมกันหมดนะครับ ผมจะค่อยๆทยอยทีละวิชานะครับ แล้วก็ไล่เรียงไปนะครับ จนถึงวันสอบเลย ก็ขอให้กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในคลิปแรก ในกฎหมายเรื่องทรัพย์นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูปปพมาตรา หนึ่งสามเก้า แล้วก็มาตรา หนึ่งสี่ศูนย์ ก่อนนะครับ ในสองมาตรานี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการแบ่งประเภทของทรัพย์นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็แบ่งออกเป็น ห้า ประเภทด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือ สังหาริมทรัพย์ ซึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับ สังหาริมทรัพย์ก็คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้นั่นเองนะครับ อันที่สองก็คืออสังหาริมทรัพย์ ก็คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ อันที่สามก็คือทรัพย์แบ่งได้ สี่ ทรัพย์แบ่งไม่ได้ และอันที่ห้าก็คือเรียกว่าทรัพย์นอกพาณิชย์ครับ ทรัพย์นอกพาณิชย์เนี่ยก็คือทรัพย์ที่ไม่สามารถจะถือเอาได้นะครับ แล้วก็โอนแก่กันไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็คือโอนกันตามกฎหมายไม่ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูมาตรา หนึ่งสามเก้า กันนะ มาตรา หนึ่งสามเก้า เป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับ ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์มันก็สามารถจะแตกออกเป็น สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ ซึ่งในเรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคุณต้องทำความเข้าใจ ให้ดีเลยนะครับ เพราะว่า ข้อสอบมักจะมุ่งเน้นมาทางนี้นะครับ ในเรื่องของสังอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ทรัพยสิทธิ์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ โอเค อสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็แยกเป็นที่ดินนะครับ ที่ดินเนี่ยน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ ที่ดินเนี่ยมันหมายความรวมถึงพวกหนอง คลอง บึง ทะเลต่างๆด้วยนะครับ ที่อยู่บนพื้นดินนะครับ ส่วนอันที่สองก็คือทรัพยสิทธิ์ อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ ทรัพยสิทธิ์นี่ก็ตัวอย่างเช่นสิทธิอาศัยสิทธิเหนือพื้นดินสิทธิภาระจำยอมอย่างนี้นะครับ สังเกตได้ว่า ทรัพยสิทธิ์เนี่ยมันจะต้องมีตัวทรัพย์ก่อนนะครับ อย่างเช่นสมมุตินะครับอันนี้เป็นผืนดินนะครับเป็นที่ดินแปลงหนึ่ง ถ้าเกิดเรามี สิทธิ ภาระจำยอมในที่ดินผืนนี้นะครับ มันก็ต้องมีตัวทรัพย์ก่อนตัวทรัพย์นี่ผมเขียนเลขหนึ่งเนาะ ตัวทรัพย์ก็คือเลขหนึ่งส่วนภาระจำยอมคนที่เดินผ่านได้เนี่ย ก็คือเป็นสิทธิ์ในภาระจำยอมก็คือครอบมันอีกทีหนึ่งนะครับครอบตัวทรัพย์อีกทีหนึ่งพูดง่ายๆก็คือ ทรัพยสิทธิ์มันก็เหมือนกับวิญญาณ หรือเป็นผู้ที่ควบคุมทรัพย์นั้นนั่นเองนะครับคิดง่ายๆตรงนี้นะครับคราวนี้คราวนี้ก็คืออันนี้ก็คือทรัพยสิทธิ์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับอันที่สามก็คือทรัพย์ที่ติดอยู่กับที่ดินเป็นการถาวรนะครับ อันนี้ผมเขียนย่อๆเนาะ ติดถาวรทรัพย์ที่ติดกับ ที่ดินเป็นการถาวรนะครับเช่นไม้ยืนต้นเป็นต้นนะครับไม้ยืนต้น อันนี้เป็นตัวอย่างอันนึงนะครับ ไม้ยืนต้นก็ตัวอย่างเช่น ต้นมะม่วงนะครับต้นทุเรียนนะครับ ทีนี้วิธีการดูว่าเป็นไม้ยืนต้นยังไงให้ดูยึด ยึดประเภทของ ไม้นั้นนะครับว่าเป็นไม้ชนิดไหนนะครับซึ่ง มันก็จะแตกต่างกับไม้ล้มลุกหรือว่าธัญชาตินะครับพวกข้าวโพดพวกข้าวอย่างนี้ที่ปลูกแล้วมีการเก็บเกี่ยวไปตามฤดูกาลอย่างนี้นะครับก็จะไม่ถือว่าเป็นไม้ยืนต้นนั่นเองนะครับ อันที่สี่ก็คือ ทรัพย์ซึ่งประกอบเป็นอันเดียวกับที่ดิน เขียนย่อๆอย่างเงี้ยประกอบอันเดียวกันกับ ที่ดิน ตัวอย่างเช่นทางน้ำเป็นต้นนะครับ โอเคทีนี้เราเข้าใจในเรื่องของ ประเภทของทรัพย์แล้วนะครับทีนี้เรามาดูในมาตราหนึ่งสี่สี่นะครับให้เปิดประมวลไปพร้อมกับผมเลยนะครับมาตราหนึ่งสี่สี่บัญญัติไว้ว่าส่วนควบของทรัพย์หมายความว่าส่วนซึ่งโดยสภาพแห่งทรัพย์หรือโดยจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่นเป็นสาระสำคัญในความเป็นอยู่ของทรัพย์นั้นอันนี้เป็น keyword สำคัญนะครับเป็นสาระสำคัญในความเป็นอยู่ของทรัพย์นั้นและไม่อาจแยกออกจากกันได้นอกจากจะทำลายทำให้บุบสลายหรือทำให้ทรัพย์นั้นเปลี่ยนแปลงรูปทรงหรือสภาพไปนะครับส่วนในวรรคสองนะครับ เจ้าของทรัพย์ย่อมมีกรรมสิทธิ์ในส่วนควบของทรัพย์นั้นนะครับวรรคสองนี้ก็สำคัญมากๆนะครับเวลาตอบข้อสอบนะครับ อย่าตอบโดดๆมาตราหนึ่งสี่สี่นะครับถ้าเขาถามว่าใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในส่วนควบนั้นเนี่ยคุณต้องตอบว่าหน้าคุณจะต้องตอบมาตราหนึ่งสี่สี่วรรคสองนะครับ โอเคทีนี้หลักสำคัญของมาตราหนึ่งสี่สี่นะครับ ข้อแรกก็คือ ทรัพย์นั้นเนี่ยจะต้องเป็นสาระสำคัญในความเป็นอยู่ของทรัพย์นั้นครับจะต้องเป็นสาระสำคัญ ในความเป็นอยู่ ของทรัพย์นั้น ข้อสองก็คือทรัพย์นั้นจะต้องมีสภาพไม่อาจแยกจากกันได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือแยกออกจากกันไม่ได้ แล้วถ้าแยกออกจากกันมันจะเป็นยังไง ถ้าแยกแล้วบุบสลาย หรือเปลี่ยนรูปทรงไป ตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างเช่น รถยนต์ครับเป็นตัวอย่างที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ รถยนต์เนี่ย ล้อรถ กับตัวบอดี้รถใช่ไหมครับ อ่ะ ถ้าสมมุติว่า รถเนี่ยล้อหายไปล้อหนึ่ง มันก็วิ่งไม่ได้ใช่ไหมครับ เนี่ยแหละก็คือเป็นความหมายของส่วนควบของทรัพย์ก็คือ ล้อรถเนี่ยเป็นสาระสำคัญในความเป็นอยู่ของทรัพย์นั้น ใช่ไหมฮะล้อรถเนี่ยเป็นสาระสำคัญถ้ามันหายไปเนี่ย ถ้าแยกออกจากกันแล้วมาทำให้บุบสลายเปลี่ยนรูปทรงไปมันก็ใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นความหมายของส่วนควบนะครับเรามาดูคำพิพากษาฎีกา เก้าสามห้าทับสองห้าหกสอง นะครับ ประเด็นปัญหาในฎีกานี้นะครับก็คือ ที่จอดรถในคอนโดนะครับจะถือว่าเป็นส่วนควบกับห้องชุดที่ซื้อมาหรือเปล่านะครับ จะเป็นส่วนควบหรือเปล่า ส่วนควบของคอนโดหรือเปล่า อ่าอันนี้คือคำถามนะครับ คือเวลาเราซื้อห้องชุดในคอนโดมิเนียมเนี่ยที่ที่มีราคาสูงนะครับส่วนใหญ่อะเขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรที่จอดรถให้ ก็คือว่าล็อก ล็อกไว้สำหรับ คอนโดห้องนั้นโดยเฉพาะเลยครับในในพื้นที่ที่เขากำหนดนะครับมันก็เหมือนกับว่าเราซื้อคอนโดแล้วก็ซื้อที่จอดรถไปในตัวด้วยนะครับประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ คือมันมีการโอนห้องชุดไปนะครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามีไม่ได้มีการระบุ ไว้โดยชัดเจนว่าโอนไปแล้วเนี่ยสิทธิในการจอดรถมันไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย นะครับมันก็จะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาในเรื่องของส่วนควบเนี่ยมาพิจารณานะครับในมาตราหนึ่งสี่สี่นั่นเอง ที่ได้อธิบายไปเมื่อกี้ในคำพิพากษานี้นะครับเขาได้วินิจฉัยว่าที่จอดรถของห้องชุดเนี่ย แม้ว่าจะมีความสำคัญ กับผู้ที่อาศัยอยู่ในอาคารชุดนะครับแต่ที่จอดรถไม่ได้เป็นสิ่งที่กฎหมายบังคับให้จำเป็นต้องมีคู่กับห้องชุดด้วยนะครับมันไม่ได้มาคู่กันนะครับบางคอนโดก็แยกออกจากกันด้วยซ้ำนะครับดังนั้นแล้วลักษณะของห้องชุดที่ซื้อกันทั่วไปเนี่ยอาจจะมีที่จอดรถรวมอยู่ด้วยหรือไม่ก็ได้และอาจจะซื้อที่จอดรถเพิ่มเติมก็ได้ดังนั้น ที่จอดรถตามสภาพแห่งทรัพย์และจารีตประเพณีของท้องถิ่นไม่เป็นสาระสำคัญในความเป็นอยู่ของห้องชุดครับสามารถแยกออกจากกันได้ดังนั้นที่จอดรถจึงเป็นเพียงทรัพย์ส่วนบุคคลของเจ้าของห้องชุดนะครับไม่ใช่ส่วนควบนั่นเองนะครับ สรุปก็คือ ที่จอดรถ ไม่ใช่ส่วนควบนะครับ กับห้องชุด ตามฎีกานี้ก็ตัดสินอย่างนี้นะครับแล้วก็มีคำพิพากษาฎีกาอันนึงนะครับที่น่าสนใจมากๆอ่ะเรามาดูฎีกานี้นะครับฎีกา แปดสามสามหนึ่งทับสองห้าห้าหก นะครับ ซึ่งคดีนี้เป็นคดีพิพาทระหว่างพี่กับน้องด้วยกันนะครับโดย จำเลยเนี่ย นะครับ เจ้าของที่เป็นเจ้าของที่ดินนะครับเขาอนุญาต นะครับให้ใช้ที่ดินให้โจทก์เนี่ยซึ่งเป็นพี่น้องกันเนี่ยให้อนุญาตให้ใช้ที่ดินผืนนี้นะครับในการที่จะสร้างปั๊มน้ำมันนะครับโจทก์ประกอบกิจการปั๊มน้ำมันนั่นเองนะครับซึ่ง เขา ขอใช้ชั่วคราวเท่านั้นนะครับก็คือใช้แค่ประกอบกิจการชั่วครั้งชั่วคราวนะครับโดยในระหว่างที่ทำ ขออนุญาตใช้ที่ดินเนี่ย นะครับ ผมขยับไปทางนี้แล้วกันโจทก์เนี่ยเขามีการถมที่ดินไปครับ ถมที่ดินแปลงนี้ไปทั้งหมดเลย ผมเขียนอย่างนี้นะ โจทก์มีการถมที่ดิน ที่ขออนุญาตใช้ที่ดินไปทั้งหมดนะครับ ทีนี้ พอถมเสร็จแล้วเนี่ยก็ประกอบกิจการไปต่อมาก็ดำเนินกิจการต่อไปไม่ได้แล้วก็เลยมีการเลิกกิจการไปทีนี้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ โจทก์เนี่ยเขามีการฟ้องเขาในฎีกาเนี้ยเขามีฟ้องในข้อหาอื่นด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมมุ่งเน้นในประเด็นของเรื่องส่วนควบเท่านั้นนะครับในเรื่องส่วนควบเนี่ยโจทก์เขาฟ้องให้คืนทรัพย์บนที่ดินหมายความว่าไงครับหมายความว่าโจทก์เนี่ยเขาต้องการ ไอ้ดินที่เขาถมไปอ่ะคืนนะครับเขาจะขอคืนในส่วนตรงนี้แต่จำเลยเขาก็อ้างว่าเฮ้ยมันเป็นส่วนควบของเขาอ่ะคืนได้ยังไงเขาต้องได้ไปใช่ไหมครับอ่าทีนี้คำถามก็คือดินที่โจทก์ นำมาถมเป็นส่วนควบกับที่ดินของจำเลยหรือไม่ ในมาตราหนึ่งสี่หกนะครับ เขาบัญญัติไว้ว่าทรัพย์ซึ่งติดกับที่ดินหรือติดกับโรงเรือนเพียงชั่วคราวไม่ถือว่าเป็นส่วนควบกับที่ดินหรือโรงเรือนนั้นนะครับในวรรคสองครับความข้อนี้ให้ใช้บังคับแก่โรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นซึ่งผู้มีสิทธิ์ในที่ดินของผู้อื่นใช้สิทธินั้นปลูกสร้างไว้ในที่ดินนั้นด้วยนะครับ ซึ่งในฎีกานี้นะครับจำเลยเนี่ย เขาอนุญาตให้ใช้ที่ดินเท่านั้นครับ เขาไม่ได้อนุญาต ให้ถมที่ดินนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การที่โจทก์เนี่ยถมที่ดินไปนะครับเท่ากับว่าเขาก็ไม่ได้อนุญาตนะครับถ้าไม่อนุญาตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เข้าตามหลักตามมาตราหนึ่งสี่หกนั่นเองนะครับก็คือตกเป็นส่วนควบกับที่ดินนั้นครับ ดังนั้นแล้วการที่โจทก์ถมที่ดินพิพาทไปเนี่ยจึงเป็นการ ถมเพื่อประโยชน์ในทางธุรกิจของโจทก์เองนะครับไม่ใช่โรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นตามมาตราหนึ่งสี่หกก็คือไม่ใช่โรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างตามมาตราหนึ่งสี่หกนะครับจึงถือว่าเป็นส่วนควบกับที่ดิน ตามมาตราหนึ่งสี่สี่เพราะฉะนั้นแล้ว ส่วนควบ จึงเป็นของจำเลยนั่นเองนะครับ ตามมาตราหนึ่งสี่สี่วรรคสองนะครับ ฎีกานี้ก็มีความน่าสนใจนะครับก็ อยากให้ลองไปอ่านในคำพิพากษาตัวเต็มดูนะครับ โอเคนี่ก็เป็นเนื้อหาในคลิปแรกนะครับก็ ลองไปทบทวนนะครับมาตราที่ผมสอนไปทั้งหมดนะครับก็ ฝากไว้สักนิดนึงนะครับกับข้อคิดที่ผมเขียนข้างหลังนะครับเขียนว่าทำวันต่อวันแล้วจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับ ก็ถ้าใครมีเป้าหมายอยากจะสอบเนติบัณฑิตให้ได้หรือว่า สอบกฎหมายในสนามอื่นๆนะครับก็ ทุกอย่างนะครับมันเป็นการสะสมนะครับเหมือนการวิ่งมาราธอนนั่นเองนะครับคุณไม่สามารถจะวิ่งมาราธอน ได้นะครับถ้าคุณไม่ได้มีการฝึกฝนคุณไม่สามารถวิ่งได้แน่นอนนะครับดังนั้นแล้วคุณจะต้องสะสมฝึกฝนในทุกๆวันนะครับเพื่อให้คุณมีพลังมีความสามารถเพียงพอที่จะไปต่อสู้ กับข้อสอบได้นั่นเองนะครับโอเคผมก็ฝากข้อคิดนี้ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ